สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะอีหยังคือว่าไว้หลังรถ
โอ้ยข่อยว่า ข่อยว่าข่อยเล่นตัวให้เจ้ายกแล้วก่อนบ่ยกเนาะอุตส่าห์ว่าเล่นตัวว่าให้เจ้ายกแล้วก่อนว่าจังมาว่ามายังบ่แล้วอยู่
มึงน่ะเฝ้ามาน้ำบ่ท่วมหูมึงกับบ่บอกหามึงมันสิบอกเอาไม่ให้เออว่ามันสิบอกไม่ให้สาเอาน้ำกอกดังมันอยู่
ชิดใครโทรตาม
พ่อไปแล้วง้อแง่ง้อแง่อยู่
เออ
งงเงี้ยจังได
บ่บ่บ่ต้องกอกหูบาดเนนบ่กอกหูดังโลด
โอ้โหถึงขั้นต้องโทรตามเลย
ถ้าลูกพี่ถ้าลูกถ้าลูกพี่บ่โทษตามนี่ที่ออกมาบ่เนี่ย
โอ้ยข่อยลืมตาดูโลกแล้ว จะโทรไปนั่น
ลืมตาดูโลกแล้วบ่
แมน
แล้วเสียงคือห่วงแงอื้อ
ช่องนี้เจอกันทีไร
ฮะ
อื้ออื้อเดี๋ยวออกไป
อืม
เอา
โอ้ บักอันนี้
กางก็ลืมตาดูโลก
ไม่ถามว่าเอาน้ำหยอดดัง
ลืลืม ลืมตาวางเสียงโทรศัพท์นั่นล่ะติ
ข่อย ข่อยมืนตาพอดี
อืม
พูน
อันนั้นก็ไม่ได้รับดิ
มื่นตาพอดี
โทรศัพท์ดังตึงเป็นโป่งดง
โอ้บักอันนี้
เออจะโทร
ต้องให้ตาม
จะโทรไปตามข่อยจะมีปัญหาอย่าง
ดูกางเกงบ่าวนุ
ฮะ
ใช้เชือกฟางรัด
นี่เด้
ป้าดพี่น้องดู
เข็มขัดมันบ่เอาเด้
เพื่อนดีๆท่านนายกอยู่ไหม
ป้าดดูกางเกงนะ
ข้าวมาเด้อเพิ่นว่า
อืม
ข่อยข่อยหูเลยนะยกแผ่นพื้นแม่นบ่
เออละเข็มขัด
เออ
ว่าเฮาหูทันโอ้หูตัว
เออ ยังพอ
เนี่ย
เออ เห็นบ่หั่นน่ะ
เอา
นั่น ไอซีดไปใส่สัน
นั่นเราเจอเมื่อไหร่
เพิ่งมาเพิ่งมาเหมือนกัน
นาน
มันกระเตือนมาหลังดาโทรนำเอา
อู้ตั้งเป็นเนาะ
คนอยู่กับพี่
ย่านได้ลื่นเนาะ
บ่คือบ้านบ้านบ้านอะไรพาบ่ทอดนะบ่ว่า
มาคือเก่าล่ะ
อืม
โอ้
แต่ก็สิเกือบ
ชิด
บ่ลืมตาดูโลกแล้วมึงเนาะ
เที่ยง
ชิดมานานยัง
อืม
ฮะ
มานานยัง
อันอยู่กับพี่นั่น
อ๋อมามานานแล้ว
อยู่กับพี่นั่นออกมาจากโมง
เหรอ เอ๊ะตอนที่ยกแผ่นไม่มีชิดเลย
เก้าโมง เก้าโมงเก้าโมง
มาเลยเว้ยมาเลยเว้ย
เฮ้ยชิดชิดมาแล้วเข้ามาชิดชิด
เก่าหมอ อันน่าเพิ่นเขินเพิ่นเขิน <laughs> เพิ่น
มาม ามายกแผ่นปืนใส่ลุงแล้ว
เพิ่นทำท่าเขินก่อนตัว
เอาเขินเขินพี่นุเหรอ
เออ
เสือเสือมองข้างในมองในกางเกง
จะสั่นเลย
ยังดีๆเลยเบิ้ง
เอาปล่อยขาปล่อยแขนได้หน่อย
โอ
ไปไปไป้หาลูกไปไป
โอ้ยสาวเขินแล้วลายมือแล้ว
เขินแล้วเขินแล้วโอ้ยวันนี้ติดเสือเปล่าวันนี้
แต่เกิดมาหน้ามา
อายม้วนต้วนเลยอ่ะ
หืม
อ้าววันนี้ติดเสือวันนี้ติด
เห็นพี่นุแล้วอายเหรอ
เกิบ
เสือ
นะลุงจิโกพาไปเซเว่นน่ะ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพา
เกิบพะน้อยกว่าตีน
เขินเปล่านุเขินเปล่านุ
โอ้ยเขาไม่เขินแล้ว
ลุงมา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 
โอ้ย
ไม่ไม่เขินยังไงดูดิ
เขินน่ะแหล้วตอนแรกเนาะ
อยากมาหาแต่เขินอยู่ไง
ดูดิ
เออ
คักสะดอก
เออ
เขินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อืม
เอ้ยดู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 
โอ้โหเลยเสียละลายเบิดน้ำไอ้กาแฟไป
เพิ่นเพิ่น
เอาขนาดนี้เลยเหรอ
ย่าล้างเขามาไกลไหลเดี๋ยวมันติดเลย
ฮะขนาดนี้เลยแล้ว
บ่ถิ่มจะเทื่อแล้วเนาะผ้าห่มอะเนาะ
บ่
เฮ้ย
ไหนไปหาบ่าวนุสิ
ลุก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 เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวพ่อผมเลอะแล้ว
ไปหาบ่าวนุแล้วไม่ต้องเขินหรอก
ลุกดีๆเร็วลุกดีๆเร็ว
เร็ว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 หาซี่หนึ่งหาซี่สอง
มันเลอะน่ะ
ไปดูในตะกร้าภาษาที่มีอะไรมาฝากหนูหรือเปล่าเนาะในตะกร้าน่ะไปดูชิฮะมีอะไรมาฝากวะ
ไปหานมนี่น่ะเดี๋ยวไปหานมนี่น่ะ
มีอะไรมาฝากเนา
ภาษามาฝากอยู่บ่น่ะ
เออ
ะคุณเจ้า
โอ้วันนี้ทำไมติดเสือวันเนี้ย
ใส่เสื้อเหลืองเหมือนกัน
ก็เสื้อเหลืองเด้
โอ้ย
เอ๊ะวันนี้วันอาทิตย์นะ
เอาใส่เสื้อคู่กันเนาะ
วันนี้วันอาทิตย์นะลูก
เออ โอ้ยเขินบ่เศร้าจักเทื่อล่ะ วันนี้ก็จะโอ้เอาแผ่นขึ้นนะคะ FC นะคะ
สบายเลย ก็เลยออก ภาษาได้อะไรมาฝากเนาะภาษา
ฮะ
ก็เลยออกช้าเลย
เนี่ย
มีแต่น้ำแข็งกินบ่นี่
อ้าว ไม่มีของมินน้อยกินได้ด้วยเหรอ
มันมันมันหาอะไรได้จิโกมันหา
มีแต่น้ำแข็งกินบ่น้ำแข็งน่ะ กินนะ <laughs> กินน้ำแข็งบ่เดี๋ยวเอาน้ำส้มใส่ก่อน
ไม่ได้หาดอก
ย
ก็เจะของอยู่กับพี่เฮ้ย
มีน้ำส้มด้วยอะ
ก็ต้องเฮ็ดก่อนเนาะ
เดี๋ยวน้ำส้มใส่ก่อน
เหมาะกับเราเลยเนาะเพราะเราใส่เสื้อสีเหลืองจะ
แต่ว่าตื่นก่อนเฮ็ดก่อน
อืม
มีน้ำส้มกินอ้าวสะอึกเหรอน่ะสะอึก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 เนี่ยเขาเรียกสะอึก ลืมกินน้ำหรือเปล่าฮะไม่ได้กินน้ำใช่ไหมกินข้าวเมื่อกี้
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเป็นไปได้ดู
สะอึก เด็กสะอึกทำยังไงภาษา
ดื่มน้ำ
กินน้
อืม
ไม่น้อยดื่มน้ำลูกอึกแล้ว
ตื่น ตื่นนั่นตื่นจะเข้าโพดมันบ่อยเจี๊ย
น่ะ สะอึกแรงด้วยเนี่ย
แต่หักบ่ลุก
ลูกอยู่ลูกไม่
เออ
ำอืม
เงียหรอกไปนอนต่อ
จ้าเอ
ลูกอยู่ลูกไม่เงียหรอกไปนอนต่อ
จ้าเอ
มันก็คือจังมือนั่นแหละคอมเมนต์ไปไล่สดเจ้าน่ะ
เอานี่ เอาเสือ
เอากินน้ำกินน้ำ
ลุกมาเข้าห้องน้ำ
เอากินน้ำแล้วกินน้ำแล้วกินน้ำแล้ว
เป็นลูกลุงเสือแล้วเหรอ
กินน้ำกินน้ำ
ไม่เมื่อกี้เขาเขาไม่ได้ดื่มน้ำกิน
ปานลูกลิงแท้
อืม
เอาคุณจะแผ่นล่ะ
เกาะ
ตั้งแต่เช้าเนี่ยจะคนละ
จะยกน้ำพระเจ้าจะแผ่นล่ะนี่
จัก
เออเมียนตั้งแต่เช้าเนี่ยจะคนละ
ตัวเลือกเยอะ
พี่โก
เสาร์อาทิตย์
ตอนโทรน้ำก่อน
เออ
เดิน
ยกแล้วบ่
ปาตุกี้
อืม
แม่คำใส
เดิน
พอมาฮอดกะย่านกะเลย
แล้วมาเสือ
อืม
ครบและบ่
ย่านย่านได้ยก
เออ
เปรียบโตกันแล้ว
ผู้เดียว
ยังบ่ครบ
ยังบ่
เอ
ย่านได้ยกผู้เดียว
ครบมาหา
้
โทรตามคอย
ย
หาปุ๊หาแอนมา
บ่มีแม่
มา
หาไป
เอ
หาแอนมา
แอนไหม
้ย คนบ่มีแม่
หาแอนไหม วิดูกระทำหน้าดูกระทำหน้าอีดูกระทำหน้าอีเฮ้ย
ไปหาปูมา โอ้ยนาย
เฮ้ย
เอ้ยเพิ่นอยากน้ำเด้อั่นเนาะเพิ่
คนนี้
หิวน้ำนี่เองสำ
นอยากกินน้ำเด้หั่น
เหมือนเหมือนนะพี่เสือเหมือนเหมือน
สะอึก
เหมือนพ่อลูกกันใส่เสื้อเหลืองนี่เหมือนเหมือนเยอะเหมือนเยอะ
เออเหมือนเนาะ
ทีมสีเหลือง
เสื้อเหลือง สีเหลือง
พอลูกไปไหนคะเฮ้ย
พอละ
บ่ไป
พอละ
เฮ้ย
ไปกันก่อน
แบ่งเสือไหนไหม
เอาเลย
เสือกินได้ปะ
โหนทางนั้นก็จักอี
เน่
ยังหา
หยังกัน
ก็บอกว่าพ่อลูก เอ้าไอ้เปรี้ยวล่ะ
ไม่ใช
เอ้ยเอ้ยไม่ใจ่ไม่ใจแล้ว
เปรี้ยวส่วนเกิน
เปรี้ยวส่วนเกินใช่ไหม
อืม
โอ้
เอ้ยปอนลุงเสือนำ
พูดถึงเขาใส่เสื้อเหลือง
อ๋อก็ใส่เสื้อเหลืองใช่ไหมปุ๊จริงบอก
เอ้ยแบ่งกันกิน
ใช่
เอ๊ะ
จริง จริงใส่เสื้อเหลือง
คือดีแต่ว่าแบ่งกันกินเนอะ
โอ้โ
กิน
เ
พอได้ไหม
ห
น้ำกันพ่อ
ออปอนลุงเสือ
อืม
พอแล้ว
พร้อม
เอ๊ะเดี๋ยวจะบอกว่าพ่อลูกกินแบ่งกันกิน
เวลาจังหน่อยว่าออกมา
ไม่ได้คิดอะไร
พอแล้ว
ปุ๊เอ๊ะยังไงนี่ปุ๊นี่
ไม่ไม่ได้คิด
เออปุ๊นี่
บ้านมากับตาบ้าน
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสือเขิน
เอ
ชมนะคร
เสือเขินันะเสือเขิน
บสวัสดีครับ
อ
สวัสดีค่ะยัง
อ่ะ
รับเก่าแล้ว
นะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะขอบคุณ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
เร็ว
โอ้
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
เพลินเลย
อืมไผตีกลองบาทนี่
โอ้ย ให้หวัดดี
เกาะเป็นลูกลิงไม่ยอมปล่อยเลยใน
FC ก็ไม่หวัด
FC นะคะ ตอนนี้ยังเขินอยู่
เปล่ารับเลยวันเสาร์
เพิ่นยังเขินบ่าวนุอยู่
เดี๋ยวว่าว่ารับสายอีก
แม่มาแบะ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 อะไร
บ่ได้เอาเครื่องนี่เปิดบ่ได้เอาเครื่องนี่เปิดคลิปไปซื่อๆดอกคันเอาเบิ่งยศคันเอาเบิ่งกัน
เปิดให้มัน
คันเปิดคลิปในเฟซค้างไว้กัน
เมื่อกี้มันเต็มหน้า
บ่รับเพราะว่า
จอทุกรู
อยากได้หนาใหญ่บ่
ให้แต่เอาเครื่องนี่เปิด
จอทุกรูกลุ่ม
เอา
เอา
แม่นหยัง
เฮ็ดงานนะเจ้าเด้อ
เอ้ยงานใส่สูทเด็ด
แม่นหยัง
อันไปไปสุดใส่สุดเฮ็ดงานสิ
งาน
นี่ไงใส่เสื้อนี้นี่
มานั่งถ่ายอะไรจังซี่บ่ได้มาถ่ายคลิปซื้อบ่ได้เด้เฮ็ดไปเฮ็ดงานซอยกันเด้
ลูกไม่เป็นถ่ายรูปยังไง
ทั้งแม่ทั้งลูกเด้แสบฟาดเอาเด้
ดูแล้วดูแล้ว
เออ บ่สิแสบฟาดเอาเด้
แซ่ฟาดเลยบ่
เออสิมาถ่ายคลิปซื้อบ่ได้ดา
ปาดโธ่
เออ
ไปไหนมาเมื่อวาน
เออได้จ้างมันบ่
เออ
ไปเที่ยวไหน
มันต้องมีต้องต้องมีค่าถ่ายเด้
ต้องมีค่าจ้างบ่
อืมต้องมีค่าถ่ายคลิปเด้
เออ
ดูแล้วภาษา
พอดีหามไปใส่หามไปใส่จังน้อยนี่ก็จะสิยกแล้วหามไปใส่โดยเด็ดขาด
เออ
ไอ้ที่เจ้าเบิ้งขาเราว่าขาเราสิถึงบ่
มันไม่เกี่ยวกับขาหรอก
เกี่ยวกับมือนบ่
เออ เกี่ยวกับใจ
ติโตนแล้วมาแล้ว
อืม ปาดแดดบ่ออกแต่ว่าครึ้มแท้วะ
อุ้ยเราลืมเราเกือบนั่ง
หือ
เออ เราคิดว่ามันมีอันนี้ที่นั่งไงเกือบแล้วพี่เอ้ย
อืม
เออนั่ง
เกือบแล้วติ
โอ้โห
เอาได้ช็อตเด็ดพอดี
นะ
เออเกือบได้หามเลย
ก็รอนะคะ ยกแผ่นพื้นขึ้นให้สีนะ
จริงนะที่หันมาก่อน
อันนี้ผู้ใดนี่
แต่ไปด้วย
ฮะ
ยังอ่ะ
ลูกใครอันนี้นะ
แปล แปลหน่อยสิ
โกไปไหน
ฮะ
อะไรนะ
โกไปไหนอ่ะ เอาน้ำครับ เออเผื่อพี่ขวดหนึง
มีนไปกินข้าวปะกินยัง
กินแล้ว
กินข้าวกับอะไร
กินเรียบร้อยแล้ว กินข้าวกับอะไรนะเมื่อกี้นะ
หืมมินกินข้าวเช้ากับอะไร
ปลา ปลาอะไรนะคะ ฮะ
ฮะ
ฮะปลากระเบน
โอ้
ปลาทู
โอ
กิน้ข้าวกับปลาโจ
ย
กินข้าวกับปลาทูบอกปลา
แปลเป็น
แนวแสบมัน
กระเบน
ปลากระเบนสิ
สงสัยดูใน TikTok แน่เลย
ฮะ เออ
บ๊ายบาย
มินไปกินปลาแซลม้อนปะ
โอ ย สอนรองเท้าอินมินหน่อยเด้ใครซื้อรองเท้าให้สวยจังเลย โอ้ เอา
อะไรเขาเขากล้องเขากล้อง
นานว่าอะไรตัวจอบอยู่
บอกเขาจะไปเรียกหาแล้ว
เขากล้องว่าเขากล้อง
จอบอยู่เนาะยังเขินอยู่ยังวะ
เหยียบตีนเลยเนาะโอ้
อ้าวไปให้ลูกให้หลาน
เอานุสิหนี้แล้ว นุสิไปแล้วบาดนี้ นุไปแล้ว
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เดี๋ยวลื่นกรวดจังเลย
ไปไหนเลย
อืมเขิน
ครับฮัลโหล
เขินเขินเขินแลนไปแลนมาอยู่นี่แล้ว
หัวเสาแต่เราว่างๆแต่ว่าข้างล่างนี่ละไม่ได้ไม่ได้เชื่อม
นุก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เสื่อมแล้วเพิ่นเสื่อมเต็มหมดแล้วโอ้เพิ่นเสื่อมเต็มหมดแล้วบ่ได้มาแตะมันอีกดอกนี่นะ
เขาทำอะไร
แอวกัน